สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ในเกม Small Farm Plus นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถอนเงิน ห้าแสน นะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวนะครับ สุ่มหาของตกแต่งของสวนสาธารณะของผมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สวนผมยังไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าผมไปเที่ยวแล้วจะได้ไหม ที่ใช้เงิน ห้าแสนเนี่ยครับ ว่าจะได้ของสะสมมากี่อย่างนะครับ อันนี้มันไม่ตายตัวนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มครั้งแรกผมก็ได้สระน้ำมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดวงดีนะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงจริงๆครับได้มาสองอย่างแล้วนะครับเอ่อผมแนะขอแนะนำนิดนึงนะครับ เวลาก่อนที่เราจะมาเที่ยวนะครับ เราต้องเคลียร์ช่องของเราออกหมดก่อนนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะได้พวกข้าวนะครับ พวกยา พวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ย เขาจะให้เราเต็มนะครับ เราก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ แล้วก็เอาเงินมาซื้อตั๋ววนเวียนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็โชคดีครับ บางครั้งก็ได้สองหมื่นห้าร้อยก็ยังมีนะครับโชคดีหน่อยก็ได้ไก่อย่างนี้ครับ ขายจะได้เงินเยอะนะครับเนี่ย มันก็จะได้กำไร แต่ก็มีขาดทุนนะครับ บาง บางครั้งก็เป็นพัน โอ้ได้อีกแล้วครับ ได้มาสามอย่าง กดที่วัดแล้วมันส่วนมากมันจะได้ของเยอะนะครับ อันนี้สำหรับความเชื่อของผมนะครับ <laughs> ก็มีได้บ้างแต่ส่วนมากผมชอบไปวัดแบบถี่ๆมากกว่านะครับ อันนี้ได้มาอีกแล้วนะครับ ได้มาห้าอย่างแล้วนะครับ ห้าแสนมันจะได้ครบหมดทั้งหมดไหมก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดผักนะครับ ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ขนาดห้าแสนนี่ผมก็ใช้เวลาไปกลับไปกลับอย่างนี้ แทบจะปวดหัวนะครับ ถ้าผมมีเงินล้านนึงเนี่ยไปแบบสุ่มนี้ก็คงใช้เวลานานนะครับ อันนี้ผมติดใจวัดแล้วครับ มันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราจริงๆว่าเราจะสุ่มได้ของอะไร ส่วนมากที่สุ่มได้ก็น่าจะเป็นเงินนะครับ แล้วแต่จำนวนนะครับ มากน้อย <laughs> ส่วนมากมันก็จะน้อยนะครับ สุ่มดูนี่ก็จะเป็นเงินกับนี่ครับ พวกข้าวพวกของนะครับ พอผมได้กับวัดเยอะๆนี่ผมก็ชอบไปแต่วัดนะครับ คิดว่าวัดน่าจะมีของได้ของดีๆนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ห้าแสนก็หมดไปแล้ว อันสุดท้ายก็ได้เมล็ดนะครับ เมล็ดผัก นี่นะครับ แล้วก็ได้เมล็ดผักมาเยอะอยู่นะครับ เยอะกับเงินที่เสียไปหรือเปล่า แล้วก็มาดูที่สวนนะครับ ก็ได้มาหกอย่างนะครับ น่าจะเหลืออีกสองอย่างหรือเปล่านะครับ ดูจากพื้นที่แล้ว ก็ต้องหาเงินก่อน ก็ห้าแสนหมดเลยนะครับ ที่ผมถอนออกมา ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าพันนะครับ ผมก็จะเก็บเงินอีกแล้วก็สะสมนะครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกครับ ขอบคุณครับ